เขาแคร์คุณมากแค่ไหนมาดูกันนะคะ ใครหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าคนคนนั้นของคุณ ตอนนี้เขาแคร์คุณอยู่หรือเปล่า ยังแคร์กันอยู่ไหมนะคะ แล้วแคร์คุณมากแค่ไหนนะคะ เรามาดูกันนะคะ ว่าคนคนนั้นเขาแคร์คุณมากแค่ไหนนะคะไพ่ทารอตค่ะ ใครคนนั้นของ FC พี่เมย์นะคะ เขาแคร์ FC พี่เมย์มากแค่ไหนกันคะ มาดูกันค่ะ กับไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า ไม่แคร์ได้อย่างไรนะคะ คุณคือความคาดหวังกับสิ่งที่เขาเรียกว่าอะไร กับสิ่งที่เขาทำ กับสิ่งที่เขาคิด กับสิ่งที่เขาวาดฝันไว้นะคะ คุณเป็นเสมือนผลลัพธ์หรือเป็นของรางวัล เป็นสิ่งตอบแทน เป็นรางวัลแห่งชีวิตที่เขาจะต้องไขว่คว้ามานั่นเองนะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้า หมายความว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือผลของที่เขาได้ทุ่มเทลงไปและเขาทำทุกอย่างเป้าหมายนั้น ผลลัพธ์นั้นสรุปคำตอบทั้งหมดคือตัวคุณนั่นเองนะคะ เป็นรางวัลของชีวิตเป็นผลตอบแทนที่เขาคาดหวังจะได้รับกลับมาในทุกๆสิ่งที่เขาได้ทุ่มเทใช้แรงกายแรงใจ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ตั้งใจทำงานนะคะ เพื่ออะไรเพื่ออนาคตของคุณทั้งคู่ การที่เขาได้เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วเริ่มทำอะไรใหม่ๆในชีวิตของเขา เป็นการเดินทางครั้งใหม่ที่เตรียมความพร้อม เพราะผลลัพธ์และเป้าหมายนั่นก็คือคุณนั่นเองค่ะ มาดูอีกนะคะว่าคุณสำคัญแค่ไหนในชีวิตของเขานะคะ พี่เมย์จะปิดไว้ก่อนนะคะ ไพ่ใบนี้นอกจากจะมีความรักให้คุณแล้ว แล้วมองว่าเป็นคนสำคัญแล้วคุณเป็นคนสำคัญ คุณเป็นเป้าหมายและเป็นรางวัลแห่งชีวิตเป็นผลตอบแทนที่เขาอยากจะได้รับ คุณก็ยังเป็นเขาเรียกว่าที่เสน่หา มีทั้งความรักความเสน่หาให้คุณนั่นเองนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Devil มันมีความหลงไหลในตัวคุณด้วยนะคะ เขามองว่าคุณเป็นทั้งคนที่รักและคนที่เขาเสน่หาและมีความที่อยากจะอยู่ใกล้ชิดกับคุณ อยากจะใช้ชีวิตกับคุณเดินทางไปด้วยกันนั่นเอง นี่คือสิ่งที่เขามองและเขาแคร์คุณมากๆเลย คุณคือคนหนึ่งที่เขามองว่าเป็นของขวัญเป็นรางวัลของเขานั่นเองค่ะ